ละลุนะคะละลุวันนี้วันที่3 สิงหาคม มาเที่ยวละลุ ตรงนี้อะไรตาพระยาปราจีนเนาะ มันก็ ระหว่างทางผ่านขับรถมามันก็มีดินทรุดตัวเหมือนกัน และคิดว่าก็คงคล้ายๆแพะเมืองผีแต่ว่าตรงนี้เขามีแค่จุดตรงเนี้ย นำรถเข้ามาแล้วก็เอารถจอดไว้ข้างนอกนะคะก็จะมีรถอีแต๊กรถอีแตน พาเราเข้ามาชมห้ามนำรถยนต์เข้ามาจนถึงข้างในนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆก่อนนะคะว่ามันเป็นดินหรือเป็นหิน ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะมีแค่แนวสวนแค่ตรงนี้ กำลังอยู่บนแจ็คกันอยู่นะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นนาข้าวอยู่ <laughs> สาวงามที่มาด้วย ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะมากก็จะมีรถอีแต๊กขับพาเราไป คงไม่ต้อง นี่ตอนนี้
ต้องเดิน
รอบๆนะคะรอบๆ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 ไม่ต้องเดิน
ต้องเดิน
ก็น่าจะเป็นหินนะ น่าจะเป็นหินดูแล้วน่าจะเป็นหินเป็นชั้นดินอ๋อข้างในเยอะอยู่ค่ะข้างหน้ามีนิดเดียว ข้างในนี่เยอะอยู่ ข้างในนี่ก็จะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ อ๋อเมื่อกี้ด้านหน้านี่รถอีแต๊กขับมาถึงข้างในเลยนะคะ
รถนั่งได้
รถหนึ่งคันรถอีแต๊กหนึ่งคันนั่งได้ประมาณ6คนก็ ค่าใช้จ่าย200 บาทนะคะ ตามคิวตามคิว อันนี้เป็นหินเป็นดินโชเฟอร์
เป็นดินครับเป็นตะกอนดินครับตรงนี้
เป็นตะกอนดินนะคะสรุปแล้วเป็นตะกอนดินเป็นชั้นๆก็เป็นความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ใครยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวไม่ได้ไกล มากมายจากบ้านเรามาก็น่าจะ3 ชั่วโมงเนาะ3 ชั่วโมงครึ่ง ละลุลอลิงสระอะลอลิงสระอุละลุดินแดนมหัศจรรย์นะคะ ถ่ายภาพตรงนี้ให้ชมอีกนิดนึง ก็สวยงามทีแรกก็ว่าเอ๊ะมันน่าจะเหมือนกับอะไรนะแพะเมืองผีอ่ะ มันก็มีความต่างไปนะ